สวัสดีครับผม kpcp diy นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็มาเจอกันในคลิปที่ สามสิบห้า แล้วนะครับผม ที่ผมได้เอาวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นก ฐิตธมโม วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสามสิบห้ารุ่นนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ศิษยานุศิษย์วัดเขาบังเหยนะครับผมได้จัดเตรียมมานะครับเพื่อที่จะไปร่วมในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผม ก็คือจัดเตรียมไว้ สามสิบห้า รุ่นนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นรุ่นที่ สามสิบห้า แล้วนะครับผม ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือเหรียญซ่อนกลนะครับผม เหรียญซ่อนกลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม จำนวนการสร้างก็มี ห้า เนื้อนะครับผมมี ห้า เนื้อด้วยกันนะครับ เนื้อละ หนึ่งร้อยแปด องค์นะครับผม มี ห้า เนื้อเนื้อละ หนึ่งร้อยแปด องค์เท่านั้นนะครับผมถือว่าไม่เยอะนะครับสร้างไม่เยอะนะครับผม สรรพคุณนะครับผู้ใดมีไว้ครอบครอง จะหนุนดวงไม่ให้ตกต่ำ ไม่มีอดอยาก ไม่ยากไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร มีอยู่มีกินไม่อดอยากแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง กิจการการค้าการงานเจริญรุ่งเรืองชนะคู่ต่อสู้คู่แข่งทั้งปวง และสามารถใช้กลซ้อนกล เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายหรือใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่า แก้ลำฝ่ายตรงข้ามได้โดยอัศจรรย์พลันพิสดารประสบผลสำเร็จดังหมายที่วางไว้ทุกประการนะครับผม อันนี้ก็สรรพคุณของเหรียญของพระเดชพระคุณท่านนะครับผมก็ มากมายเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมลักษณะการสร้างใกล้ๆกันนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับผม ถ้า เราเห็นเหรียญจริงนะครับผมถ้าเห็นเหรียญจริงนี่การทำเนื้อนะครับผมการทำเนื้อก็คือเป็นลักษณะออกเนื้อหยาบๆนะครับผมแต่ว่าทำได้สวยงามมากนะครับผมทำได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็องค์ ท่านพระอาจารย์นะครับก็ โดดเด่นมากนะครับผม อ่าด้านบนก็จะมีคำว่า ชื่อของเหรียญเลยนะครับซ่อนกลนะครับผม อ่าแล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็คือ พระอาจารย์นกทิตะธรรมโมนะครับผม อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระคาถาอักขระยันต์ขอมพิสดารนะครับทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมหายันต์นะครับผม นะครับถือว่าเนื้อนะครับทำได้สวยงามมากเลยทีเดียว อ่าแล้วก็จะมีการต่อโค้ด ตัวเลขนะครับผม นะครับไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับทุกองค์ก็คือจะมีตัวเลขนะครับตอกไว้นะครับผม อ่านี่ครับถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับผม อ่า อันนี้ก็ออกเป็นสีทองคำเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือด้านหน้านะครับผม อ่าก็มีอาจารย์อักขระนกไว้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือ อักขระนออันนี้ก็อักขระกอนะครับผมอ่าแทนชื่อของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมด้านหลังนะครับผมอ่าด้านหน้าก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อ่าการออกแบบอ่าถือว่าแล้วก็ การทำลักษณะเหรียญนะครับผมนะครับเนื้อของเหรียญแล้วก็ทำได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็ถือว่าทำได้สุดยอดมากนะครับผม ลวดลายต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระพรหมนะครับผม อองค์พระพรหมสีหน้านะครับ ถือว่าทำได้สุดยอดมากนะครับลักษณะการออกแบบ ด้านบนนะครับถ้าเรามองอดูดีๆนะครับก็จะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เหนือ เหนือพระพรหมนะครับผม นะครับ นี่นะครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ออยู่เหนือพระพรหมนะครับ แล้วก็จะมีอักขระยันต์พระคาถานะครับผมล้อมรอบเหรียญนะครับ อันนี้ถือว่าคมชัดมากนะครับตัวเล็กก็จริงนะครับอักขระยันต์ตัวเล็กแต่ว่า คมชัดมากนะครับผม หรือว่าลักษณะการแกะแบบนี่ถือว่าทำได้สุดยอดมากนะครับ ก็จะมีคำว่าวัดเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญสร้างในปีนี้เลยนะครับแต่ว่า ถึงแม้เป็นเหรียญที่สร้างในปีนี้แต่ก็ ศิษยานุศิษย์ที่มีความต้องการกันมากนะครับที่จะเอาไว้ครอบครองนะครับผมแต่ว่าท่านก็ไม่ได้เอามา แจกง่ายๆนะครับผม นะครับก็เท่ากับว่าแค่ออกมาแค่ปีนี้ก็ หายากแล้วนะครับ ท่านก็จะมาแจกในวาระสำคัญเท่านั้นนะครับผม อันนี้การออกแบบอันนี้ผมถือว่าผมชอบมากนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับลักษณะการออกแบบ อาจจะเป็นเนื้อของเหรียญก็ดีนะครับแล้วก็ลักษณะรูปทรงแล้วก็ อักขระยันต์ต่างๆนะครับเด่นชัดมากนะครับ สวยมากเลยทีเดียวครับผม อันนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับผมเดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือทุกเหรียญนะครับก็จะมีการตอกโค้ดตัวเลขไว้ด้วยนะครับผมก็คือจะไม่ซ้ำกันนะครับ อาจจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม อ่านี่นะครับ ถือว่าทำได้สวยงามมากเลยนะครับผม ครับผม kpcp diy นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม